สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการหา Fourier Series โดยใช้สมการหาค่าสัมประสิทธิ์ที่เราได้พิสูจน์กันมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้สมการสำหรับหาค่าสัมประสิทธิ์ทั้งหมด 3 สมการ โดยใช้หาค่าสัมประสิทธิ์ a0 an และก็ bn ในคลิปนี้เราจะมาดูตัวอย่างการใช้ 3 สมการนี้ในการหาค่าสัมประสิทธิ์กันนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยการหาค่าสัมประสิทธิ์ a0 a0 นั้นมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนพายคูณกับอินทิกรัลของฟังก์ชัน ft ในช่วงเวลา 1 คาบ เริ่มต้นตั้งแต่ลบพายจนถึงพายนั่นเอง สำหรับ Square Wave ค่าของฟังก์ชัน ft จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ค่า แบ่งตามช่วงก็คือ ช่วงที่ 1 ตั้งแต่ลบพายจนถึง 0 ค่าของฟังก์ชัน ft จะมีค่าเป็นลบ1และช่วงที่ 2 ตั้งแต่ 0 จนถึงพายค่าของฟังก์ชัน ft จะมีค่าเป็น 1 ดังนั้นในเทอมแรกอินทิเกรตลบ1ก็จะได้เป็นลบ t แทนค่า t ตั้งแต่ลบพายจนถึง 0 ส่วนในเทอมที่ 2 อินทิเกรต1ก็จะได้ t แทนค่า t ตั้งแต่ 0 ถึงพาย เมื่อแทนค่ามาแล้วจะเห็นว่าผลรวมของเทอมนี้จะมีค่าเป็น 0 นั่นเอง ดังนั้นเราจึงได้ว่าสัมประสิทธิ์ a0 นั้นจะมีค่าเป็น 0 ต่อไปเราก็มาหาค่าสัมประสิทธิ์ an an ก็มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนพายคูณกับอินทิกรัลของฟังก์ชัน ft คูณกับ cos nt ในทำนองเดียวกันตัวฟังก์ชัน ft นั้น ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกตั้งแต่ลบพายถึง 0 ก็จะมีค่าเป็นลบ1และช่วงที่ 2 ตั้งแต่ 0 จนถึงพายก็จะมีค่าเป็น 1 ดังนั้นเมื่ออินทิเกรตออกมาอินทิเกรต cos ได้ sin คูณกับลบ1ข้างหน้าก็ได้เป็นลบ sin แทนค่า t ด้วยลบพายจนถึง 0 ซึ่งเทอมนี้ไม่ว่าจะเป็น sin 0 หรือ sin พายเราก็จะได้ค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นผลรวมของเทอมนี้ก็จะมีค่าเป็น 0 นั่นเองสำหรับเทอมที่ 2 นั้นอินทิเกรต cos ได้ sin เหมือนกัน และก็แทนค่า t ด้วย 0 กับพายซึ่งตรงนี้เราก็ได้ค่าออกมาเป็น 0 เช่นเดียวกัน ดังนั้นค่าสัมประสิทธิ์ an ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 0 เหมือนกัน ต่อไปหาค่าสัมประสิทธิ์ bn ค่าสัมประสิทธิ์ bn นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนพายคูณกับอินทิกรัลของฟังก์ชัน ft คูณกับ sin nt ฟังก์ชัน ft ก็แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเหมือนเดิม ก็คือตั้งแต่ช่วงลบพายถึง 0 ft มีค่าเป็นลบ1และตั้งแต่ช่วง 0 ถึงพาย ft จะมีค่าเป็น 1 ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอินทิเกรตนี้ก็จะเป็นอินทิเกรตฟังก์ชัน sin นั่นเอง อินทิเกรต sin ได้ลบ cos ลบ cos คูณกับลบ1ข้างหน้าก็ได้เป็น cos nt แทนค่า t ด้วยลบพายถึง 0 และในเทอมที่ 2 นั้นเราก็จะอินทิเกรต sin ก็ได้เป็นลบ cos แทนค่า t ตั้งแต่ 0 ถึงพายเช่นเดียวกัน เมื่อแทนค่าแล้ว cos 0 ก็จะได้เป็น 1 ส่วน cos ลบ n พายนี้จะมีค่าขึ้นอยู่กับตัว n ในทำนองเดียวกันในเทอมที่ 2 ลบ cos n พาย ตรงนี้ก็จะมีค่าขึ้นอยู่กับค่า n เช่นเดียวกัน ส่วน cos 0นั้นก็จะมีค่าเป็น 1 จากตรงนี้จะได้ว่าค่า bn ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีแรก bn มีค่าเป็น 0 เมื่อ n ของเราเนี่ยมีค่าเป็น 0 2 4 หรือเลขคู่นั่นเอง และในกรณีที่ n ของเรามีค่าเป็น 1 3 5 หรือเลขคี่ เมื่อแทนค่าเลขคี่ลงไปในตัวสมการนี้แล้ว ค่า cos n pi ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นลบ1เมื่อ n เป็นเลขคี่ ซึ่งจากตรงนี้จะเห็นได้ว่าสัมประสิทธิ์ bn ของเรานั้น จะมีค่าไม่เท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ n เป็นเลขคี่ จากตรงนี้เมื่อเรานำค่าสัมประสิทธิ์ทั้งหมดที่เราคำนวณได้ ไปแทนลงในรูปแบบทั่วไปของ Fourier Series เราก็จะได้ว่า a0 นั้นมีค่าเป็น 0 an เป็น 0 ส่วน bn นั้นก็จะแยกเป็น 2 กรณี คือ bn มีค่าเป็น 0 เมื่อ n เป็นเลขคู่ และมีค่าเป็น 4 ส่วน n พายเมื่อ n เป็นเลขคี่ เราจึงสรุปได้ว่า Fourier Series ของ Square Wave จะมีค่าเท่ากับ summation ของ 4 ส่วน n พายคูณกับ sin nt ตามสมการที่เห็นตรงนี้ โดยที่ n ของเราจะเป็นเฉพาะเลขคี่เท่านั้น การเขียนลักษณะนี้ไม่สะดวกต่อการใช้งาน เราจึงเปลี่ยนรูปเสียใหม่ โดยที่ให้ n ของเราเนี้ยเป็นจำนวนเต็ม แล้วเราก็ดัดแปลงตัวเทอม n ของเราให้กลายเป็น 2n ลบ1นั่นคือเมื่อเราแทนค่า n เป็น 1 เราก็ได้ค่าเทอมตัวข้างล่างนี้เป็น 1 ถ้าเกิดแทนค่า n เป็น 2 ก็ได้เป็น 3 แทนค่า n เป็น 3 ก็จะได้เป็น 5 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็นเลขคี่ออกมาทั้งหมด ซึ่งการเขียนลักษณะนี้จะสะดวกในการนำไปใช้งานต่อมากกว่า และจากตรงนี้นะครับ เราก็ดึงค่าคงที่ออกมานอก summation ก็คือตัว4 พาย ข้างในก็จะเหลือเป็นอนุกรมของ1ส่วน 2n ลบ1คูณกับ sin 2n ลบ1คูณ t ดังนั้นถ้าเกิดเรากระจายเทอมนี้ออกมา เราก็จะได้ว่า Fourier Series ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 4 ส่วนพายคูณกับอนุกรมของ sin t และก็1ส่วน3 sin 3t และก็1ส่วน5 sin 5t และก็1ส่วน7 sin 7t บวกกันไปเรื่อยๆ จากตรงนี้สังเกตอะไรไหมครับ ถ้าเราสังเกตตัวเทอม sin คูณกับ t จะเห็นได้ว่าตัวเลขด้านหน้าที่คูณอยู่ข้างหน้าตัวแปร t ตรงนี้ มันจะตรงกับค่าโอเมก้าหรือความถี่เชิงมุมนั่นเอง ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวความถี่เชิงมุมในแต่ละเทอมที่อยู่ใน Fourier Series นี้จะมีค่าเพิ่มจำนวนเท่าจากความถี่เชิงมุมที่มีค่าต่ำที่สุดหรือโอเมก้า0ถ้าเรานำค่าความถี่ตรงนี้ไปพลอตกราฟ โดยที่แกนตั้งนี้จะเป็นตัวสัมประสิทธิ์หรือ amplitude ของความถี่นั้น เราจะได้กราฟลักษณะทางด้านขวามือ ก็คือแกนนอนนี้จะเป็นความถี่มูลฐานตัวแรกของเราหรือโอเมก้า0ของเรา ก็พลอตอยู่ตรงนี้ โดยที่ความสูงก็จะเป็น amplitude สูงสุดให้เป็น A0 ในเทอมถัดมาจะเห็นว่าโอเมก้าของเราเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ก็พลอตอยู่ในตำแหน่ง 3 โอเมก้า0ความสูงของความถี่นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1/3 เท่าของ A0 เทอมถัดมาก็จะมีค่าเป็น 5 เท่าหรือ 5 โอเมก้า0 amplitude ก็จะเป็น1/5 เท่า แล้วก็ 7 โอเมก้า แล้วก็ A0 ส่วน7 9 โอเมก้า A0 ส่วน9แล้วก็ 11 โอเมก้าก็เป็น A0 11 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ จะเห็นได้ว่าตัวแกนนอนนี้จะเป็นความถี่ เราเรียกกราฟลักษณะนี้ว่า frequency domain ซึ่งในก่อนหน้านี้ที่เรามีกราฟที่เป็นลักษณะของ square wave อันนี้เราจะพลอตลักษณะการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันเทียบกับเวลา หรือเรียกว่า time domain นั่นเองก็สังเกตง่ายๆ แกนนอนจะเป็นเวลาสำหรับ frequency นั้นแกนนอนก็จะเป็นความถี่ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ Fourier Series ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา Fourier Series นี้นะ ไปพลอตกราฟแต่ละเทอมแล้วก็ดูผลรวมของแต่ละเทอมที่ว่าหน้าตาของกราฟเนี่ยจะได้เป็นยังไง โปรแกรมที่เราใช้พลอตนะครับ ก็คือเราใช้เป็นโปรแกรมบนเว็บ Desmos ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ค้นหาคำว่า Desmos ลงไปใน Google แล้วก็เลือกตรงที่เป็น Graphic Calculator ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ sign in โดยใช้ Google Account ของเราได้เลย อย่างนี้ผมก็ใช้ Google Account ของผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการพลอตกราฟบนเว็บแอปพลิเคชันอันนี้นะครับ ก็ทำง่ายๆเลย อย่างเช่น เราจะพลอตเทอมแรกของ Fourier Series ของเรานะครับ เราก็พิมพ์เลย y เท่ากับ sin แล้วก็เว้นวรรค t ครับ ตรงนี้ก็จะพลอตออกมาให้เราเลยโดยอัตโนมัติ ซึ่งในการพลอตอันนี้เราจะดูแค่ลักษณะรูปร่างหน้าตาของสัญญาณของกราฟ เพราะฉะนั้นตรงค่า c ส่วนพายตรงนี้นะครับ ผมจะกำหนดให้เป็น 1 เพื่อความสะดวกในการพิมพ์ ต่อไปเราก็พลอตเทอมที่ 2 นะครับ เทอมที่ 2 ของเราก็คือ y เท่ากับ1ส่วน3 sin 3t เทอมที่ 3 ของเราก็เท่ากับ y 1/5 sin 5t เทอมที่ 4 ก็เป็น1/7 sin 7t ประมาณนี้ เอาสัก 4 เทอมแล้วกัน อันจะเห็นได้ว่าแต่ละเทอมเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นกราฟรูปไซน์ที่มีความถี่เนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูกับกราฟเส้นที่ 1 นะครับ ตรงนี้ผมปิด กราฟให้เหลือแค่ 2 เส้น นี่เปลี่ยนสีนิดนึง อย่างในภาพนี้นะครับ เส้นสีแดงก็คือจะเป็นกราฟที่เป็น sin t ใช่ไหม จะเห็นว่า sin t เนี่ยถ้าเกิดเรารู้ลักษณะภาพของ sin t นะครับ sin t ของเราก็จะมี คาบเนี่ยทั้งหมดยาว ตั้งแต่จุดนี้ ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดสุดท้ายตรงนี้ก็คือ2พายนะครับ จะเห็นว่า ในกราฟของฟังก์ชัน sin t 1 ลูก อย่างนี้นะครับก็ sin 3t ก็จะมีทั้งหมด 1 ลูก 2 ลูก แล้วก็ 3 ลูกขนาดนี้ โดยที่ amplitude ก็จะลดลงเป็น 1/3 เท่า ต่อไปถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเทอมที่ 2 เปรียบเทียบเทอมที่ 3 กับเทอมที่ 1 อันนี้ก็จะเป็น sin 5t เพราะนั้นในนี้ก็จะมีทั้งหมด5 lambda ก็จะมีทั้งหมด 5 ลูกคลื่น นะ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูก 5 ลูกลักษณะนี้นะครับ โดยที่ amplitude ก็จะลงเป็น 1/5 ของ sin 7t ก็จะเป็น 7 ลูกลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจาก Fourier Series เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราเอา ทุกเทอมอันนี้นะครับ sin t sin 3t sin 5t sin 7t ที่มี amplitude ต่างๆกันเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันเนี่ยเราจะได้กราฟลักษณะเป็น square wave เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนฟังก์ชัน ที่รวมทั้ง 4 เทอมนี้เข้าด้วยกัน ก็เขียนว่า ก็พิมพ์เลย y เท่ากับ sin t บวก1/3 sin 3t นะครับตรงนี้ผม copy เอาละกันนะ วาง ตรงนี้แก้เป็น 7 นะครับ 7 และอันนี้ก็แก้เป็น 5 เห็นอะไรยังลักษณะกราฟ เห็นไหม นี่จะกระโดดขึ้นไปลักษณะนี้นะเป็นเส้นสีม่วงนะครับผมเอาเส้นอื่นออกนะ ก็เห็นไหมจะมีค่าเนี่ยใกล้เคียงกับ square wave มากขึ้น วันนี้ถ้าเกิดเราต้องการดูหลาย ๆ เทอมล่ะ เราต้องมานั่งพิมพ์แล้ว copy อย่างนี้ไปเรื่อยหรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยครับเราสามารถที่จะพิมพ์เป็นลักษณะของ summation ได้เราก็พิมพ์เลย y เท่ากับ sum นะครับ พอพิมพ์ sum เสร็จเรียบร้อย sum sum ปุ๊บ โปรแกรมก็จะขึ้นเครื่องหมาย summation ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็กำหนดเลย n มีค่าตั้งแต่1นะครับ จนถึง n ใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน 2n ลบ1คูณกับ sin ในวงเล็บ2 อันนะครับ วงเล็บแรกก็เป็น 2n ลบ1วงเล็บปิดคูณกับ t แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นถามว่าอ้าวเราต้องการให้เพิ่มตัวแปรอะไรที่เป็นตัวแปรปรับค่าได้บ้างนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นลักษณะของสไลเดอร์ขึ้นมาให้นะครับ เราก็บอกว่าเราต้องการปรับแค่ตัวแปร n ใหญ่เฉยๆนะซึ่งเป็นจำนวนเทอมของ Fourier Series ที่เราจะพลอตนั่นเอง เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มตัวแถบปุ่มเลื่อนมาให้เรานะครับ ซึ่งก็สามารถกำหนดค่าได้ก็คลิกไปที่ตัวเลขนะครับ เราต้องการให้เลขของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 1 จนถึงสัก สูงสุดเป็น100เทอมแล้วกัน โดยที่step ของตัวสไลเดอร์เนี่ยให้ขยับไปทีละ1ครับหรือ1เทอมนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับก็ ลองเลื่อนดูเนาะ อันนี้ถ้าเกิดเป็น1เทอมเห็นไหมเราก็จะได้กราฟเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้ นะก็คือเป็นกราฟรูปไซน์นั่นเอง พอเราขยับเป็น2เทอม อันนี้ก็จะเป็นผลรวมของ2เทอมแรกก็คือ sin t กับ sin 3t นะครับ3เทอม3เทอมนะ ก็จะเป็น3เทอมแรกนะครับ ก็คือบวกจนถึง sin 5t พอเป็น4เทอมปุ๊บก็จะได้ผลลัพธ์ อันเดียวกับที่เราพิมพ์เมื่อกี้คือ4เทอมครับ แล้วเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ16เทอม19เทอม30เทอมไปเรื่อยๆลักษณะ เนาะจะเห็นว่ายิ่งจำนวนเทอมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น square wave เห็นไหม เดี๋ยวนี้เราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของFourier Series นะครับที่เราคำนวณได้นั่นเอง ตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากเซฟเก็บไว้กดเซฟไว้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ ตัวกราฟนี้ให้กับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันครับ เอาละจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะแปลงฟังก์ชัน ft ที่ขึ้นกับเวลา หรือที่เราเรียกว่า time domain เนี่ยให้กลายเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับความถี่ หรือเจ้า f omega ตรงนี้ได้นะครับ ฟังก์ชัน f omega เนี้ยเราก็เรียกว่า frequency domain นั่นเอง ลักษณะของกราฟก็จะเป็นอย่างที่เห็นในรูปนี้ ซึ่งกระบวนการที่เราแปลงระหว่าง time domain กับ frequency domain ตรงนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่า Fourier transform นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เราไม่ได้แสดงวิธีการทำ Fourier transform ให้ดูหรอกครับ แต่ในคลิปนี้เราอธิบายเรื่อง Fourier Series และก็นำเสนอไอเดียของ Fourier transform ให้เราเข้าใจในเบื้องต้นเท่านั้นเอง สมการที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสมการที่เราใช้ในการแปลงระหว่าง frequency domain กับ time domain ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเรื่องนี้ก็สามารถที่ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่อง Fourier transform ได้ ในหนังสือพวก Mathematics Physics อะไรพวกนี้นะครับ ได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ